สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ่ะคุณผู้ชมทราบดีใช่ไหมคะว่าอาจารย์ยิ่งศักด์เนี่ยนั่งรับประทานอะไรตร่อมีอะไรกันทั้งวันและเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงต่อการมีปริมาณน้ําตาลในกระแสะเลือดสูงแล้วก็พันธุกรรมด้วยทั้งครอบครัวเลยคุณผู้ชมคะ่ะแต่โชคดีค่ะอาจารย์ยิ่งศักด์ยังไม่ต้องรับประทานยาไปตลอดชีวิตเพราะว่าวันที่ไปตรวจสุขภาพบังเอิญบังเอิญไปพบผลิตภัณฑ์ชีวาเข้าคุณผู้ชมคะ่ะอาจารย์ยิ่งศักด์ก็เลยสนใจแล้วก็เช็คเลยเพราะปกติแล้วคนนี้จะกินอะไรเนี่ยต้องศึกา่ต้คุณผผูชชมววลิภัฑ์ี สก,กัดจากผักเชียงดาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะต้นแบบนี้ค่ะซึ่งมีประวัติในการรับประทานมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วในบ้านเรานะคะและอันนี้เนี่ยคือสายพันธุ์พิเศษค่ะเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ mt9 ซึ่งมีจิมเนมิกแอซิสูงซึ่งมีสรรพคุณพิเศษเลยควบคุมปริมาณน้ําตาลในกระแสะเลือดได้เท่านั้นยังไม่พอนะคะอาจารย์น,นิสสกจยังต้องศึกษาต่อก็รู้ว่าอุตัยเขามีงานวิจัยค่ะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บุกไปเลยค่ะไปดูถึงแปลงปลูกถึงได้รู้ว่าโอ้ตายแล้เขาเป็นออ ไม่ใช่ออแกนิกธรรมดาเอาดินไปใส่แล้วก็บอกออแกนิกนะคะเป็นออแกนิกที่ได้รับการรับรองจากสาหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าเนี่ยสามใบแรกเนี่ยนะคะ1กิโลสกัดขึ้นมาเสร็จคุณผู้ชมเจ้าขาจะได้1แคปซูลนี่นะคะแล้วก็ผสมกับอบเชยค่ะรับประทานเสร็จแล้วนะคะจะช่วยควบคุมปริมาณน้ําตาลในกระแสเลือดค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์นิสักรับประทานทันทีแล้วก็ตัวเองรู้สึกว่าอุ๊ยมันได้ผลนะสําหรับตัวเองก็เลยรับเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็แนะ นำคนมาจํานวนมากคุณผู้ชมคะเป็นเวลา3ปีแล้วนะคะที่อาจารย์ยิ่งศักด์เนี่ยแนะนําคนนู้นแนะนําคนนี้ไม่มีใครต่อว่าทุกคนได้ผลดีต่อการรับประทานผลิตภัณฑ์ชีวาจากผักเชียงดาวันทุกคนค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อาจารย์ยิ่งศักด์มามายืนอยู่ตรงนี้มายืนยันกับคุณผู้ชมว่านี่คือคนกินนะคะแล้วก็คนที่ศึกษาแล้วก็กล้าแนะนําคนอื่นเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ยิ่งศักด์มายืนอยู่กับคุณผู้ชมก็กล้าที่จะมาแนะนํากับคุณผู้ชมนะคะว่าผลิตภัณฑ์ชีวา ดีแล้วก็ควบคุมปริมาณน,น้ําตาลในร่างกายได้นะคะคุณผู้ชมคะ